Hello everyone, welcome back to TOEIC Expert. สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับอีกครั้งสู่รายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกว่าจริงๆแล้วข้อสอบ TOEIC มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ขอแค่มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็จะทำข้อสอบได้นั่นเอง พบกับผมอีกเช่นเคยอาจารย์เดียววณิชกิจเจริญ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้เราจะมาติวข้อสอบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมว่าคุณผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ moeradiothai.net นะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง How was your weekend? Did you have a good weekend? มีวันเสาร์อาทิตย์ที่ดีกันหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะมีวันเสาร์อาทิตย์ที่ดีกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาตะลุยข้อสอบกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้ก็จะเป็น episode 8 เป็น episode ที่ 8 แล้วนะครับ ในส่วนของ incomplete sentences incomplete sentences จงทำให้ประโยคที่ไม่สมบูรณ์สมบูรณ์ซะ ข้อสอบแนวนี้จะทดสอบความสามารถด้านไวยากรณ์และคำศัพท์ บางข้อทดสอบไวยากรณ์ บางข้อทดสอบคำศัพท์ก็จะต้องดูเป็นข้อข้อไป เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากข้อที่ 1 นะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ว่าอย่างไรนะครับ ลองอ่านโจทย์กันดีกว่า dot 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 Mr. Johnson is not a very interesting speaker. Many people fell asleep during his lecture. อีกรอบนะครับ dot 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 Mr. Johnson is not a very interesting speaker. Many people fell asleep during his lecture. จุดจุดจุดคุณจอห์นสันไม่ได้เป็นคนที่ ไม่ได้เป็นผู้พูดที่น่าสนใจมาก ไม่ได้เป็นผู้พูดที่น่าสนใจมาก ผู้คนมากมายหลับระหว่างการบรรยายของเขา ตัวเลือกมี4ตัวเลือก ตัวเลือก A because ตัวเลือก B even though ตัวเลือก C due to และตัวเลือก D despite ข้อนี้ก็ทดสอบความสามารถทางไวยากรณ์นะครับ ทดสอบความสามารถทางไวยากรณ์ ทดสอบการใช้ตัวเชื่อมนั่นเอง ทั้ง 4 ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมหมดเลย คนที่จะทำข้อนี้ได้นะครับ จะต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง because กับ due to แล้วก็ even though กับ despite เอาทีละคู่นะครับ คุณผู้ฟังดูเนื้อหาที่อยู่ด้านล่างของข้อ 1 ดู because กับ due to ก่อน because กับ due to ต่างกันอย่างไร ต่อไปนี้เวลาเจอ because ให้แปลว่าเพราะว่า ส่วน due to ให้แปลว่าเพราะว่ามี อยากให้คุณผู้ฟังแปลให้ต่างกันก่อน แล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับ แปลให้มันต่างกันก่อนแล้วมันจะง่ายขึ้น เอาใหม่นะครับ because แปลว่าเพราะว่า ส่วน due to แปลว่าเพราะว่ามี ลองดูประโยคตัวอย่าง Because it rained heavily, we didn't go to the beach. Because it rained heavily, we didn't go to the beach. เพราะว่าฝนตกอย่างหนัก พวกเราไม่ได้ไปชายหาด Due to the heavy rain, we didn't go to the beach. เพราะว่ามี สังเกตไหมครับ เวลาแปล due to พูดคำว่ามีออกมาด้วย เพราะว่ามีฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วง พวกเราก็เลยไม่ได้ไปชายหาด คู่ต่อไป จะต้องรู้ความแตกต่างระหว่าง even though กับ despite สองตัวนี้ต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเลย จะต้องแปลให้ต่างกันนะครับ even though แม้ว่า despite แม้ว่ามี สังเกตครับ เวลาแปล despite พูดคำว่ามีออกมาด้วย despite แม้ว่ามี ตัวอย่างครับ Even though it rained heavily, we went to the beach. Even though it rained heavily, we went to the beach. แม้ว่าฝนตกอย่างหนักหน่วง พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดี Despite the heavy rain, we went to the beach. Despite the heavy rain, we went to the beach. แม้ว่ามี สังเกตนะครับ เวลาแปล despite พูดคำว่ามีออกมาด้วย แม้ว่ามีฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วง พวกเราก็ไปชายหาดอยู่ดี จริงๆมันมีกฎอยู่นิดนึงครับ กฎอยู่ด้านล่างครับผม กฎบอกว่า conjunction นะครับ conjunction เช่น because เช่น although จะต้องตามด้วย SV S ก็คือ subject V ก็คือ verb แต่ถ้าเป็น preposition นะครับ ถ้าเป็น preposition เช่น due to หรือ despite จะต้องตามด้วยคำนาม เราก็ต้องกลับไปดูตัวโจทย์อีกทีหนึ่ง Mr. Johnson is อยากให้คุณผู้ฟังวงกลม Mr. Johnson is หนาๆเลย Mr. Johnson เป็น subject ส่วน is เป็น verb Mr. Johnson is นั่นแหละจะทำให้เราตอบได้ แน่นอนครับ ตอนเราต้องการตัวเชื่อมที่เป็น conjunction เราต้องการตัวเชื่อมที่เป็น conjunction เพราะว่า conjunction บวก SV เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังตัดข้อไหนทิ้งครับ ตัดทุกข้อที่ไม่ใช่ conjunction ตัด due to แล้วก็ตัด despite ตัด due to แล้วก็ตัด despite เพราะว่าสองตัวนี้ไม่ใช่ conjunction เหลือ because กับ even though because แปลว่าเพราะว่าบอกเหตุและผล ส่วน even though แปลว่าแม้ว่าบอกความขัดแย้ง เราจะเพราะว่าหรือเราจะแม้ว่าดี ถ้าไม่มั่นใจลองพูดภาษาไทยออกมาเลยครับ เพราะว่าคุณจอห์นสันไม่ใช่ผู้พูดที่น่าสนใจ คนมากมายก็เลยหลับ ฟังดูดีครับ ลองพูดคำว่าแม้ว่าออกมาครับ ลองพูดคำว่าแม้ว่าออกมา แม้ว่าคุณจอห์นสันเป็นคนพูดที่ไม่น่าสนใจ คนมากมายหลับ อันนี้ฟังแปลกๆ อันนี้ฟังแปลกๆแน่นอน แน่นอนเพราะว่าฟังดูดีกว่าเยอะคำตอบคือข้อ A นะครับคำตอบคือข้อ A พูดออกมาเต็มๆครับ Because Mr. Johnson is a very interesting speaker, many people fell asleep during his lecture. Because Mr. Johnson is not a very interesting speaker, many people fell asleep during his lecture. ตอบข้อ A นั่นเอง Alright, let's go to number two. Let's go to number two. โจทย์ว่าอย่างไรครับ Their business is dot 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 more rapidly than expected. Their business is dot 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 more rapidly than expected. ตัวเลือกนะครับ มี expanding มี expand, expands แล้วก็ will expand. Expanding, expand, expands แล้วก็ will expand ข้อนี้ทดสอบความสามารถด้านไวยากรณ์ มีเทคนิคเล็กๆ ที่อยากจะสอนนะครับ เห็นคำว่า is หน้าช่องว่างนะครับ เห็นคำว่า is หน้าช่องว่างวงกลมหนาๆเลย วงกลมหนาๆเลย is เป็น verb to be นะครับ is เป็น verb to be ถ้าเราจะใส่ verb สักตัวหลัง verb to be ตามกฎแล้วเราสามารถใส่ verb ตัวไหนได้บ้าง ก่อนจะตอบดูเนื้อหาที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับ ตามกฎนะครับ ถ้าจะใส่ verb สักตัวหลัง verb to be verb ที่จะใส่ได้มีแค่ 2 ตัวเองครับ 1. Verb ing และ 2. Verb ช่องที่ 3 มีแค่ 2 ตัวนี้เอง verb ing และ verb ช่องที่ 3 verb to be บวก verb เติม ing ภาษาไทยพูดคำว่ากำลังออกมานะครับ ถ้าเป็น verb to be บวก verb เติม ing ภาษาไทยพูดคำว่ากำลังออกมา เช่น He is driving to work. He is driving to work. เขากำลังขับรถไปทำงาน We are having dinner. We are having dinner. พวกเรากำลังกินข้าวเย็นอยู่ I was sleeping when it rained. I was sleeping when it rained. ฉันกำลังหลับอยู่ตอนที่ฝนตกลงมานะครับ ถ้าเป็น verb to be บวก verb เติม ing พูดคำว่ากำลัง แต่ถ้าเป็น verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ให้พูดว่าถูกกระทำหรือถูกจุดๆๆยกตัวอย่าง The room is cleaned every Friday. สังเกตนะครับ is คือ verb to be, cleaned ลงท้ายด้วย ed เป็น verb ช่องที่ 3 ต้องพูดคำว่าถูกออกมาก็คือถูกทำความสะอาด ห้องนั้นถูกทำความสะอาดทุกๆวันศุกร์ The railway was extended to the west. The railway was extended to the west. Was คือ verb to be, extended คือ verb ช่องที่ 3 พูดคำว่าถูกออกมา ถูกต่อขยาย ทางรถไฟ ทางรถไฟนั้นนะครับ ถูกต่อขยายไปทางทิศตะวันตก อีกสักตัวอย่างหนึ่ง Rice is grown in Thailand. Rice is grown in Thailand. Is คือ verb to be, grown คือกริยาช่องที่ 3 คือ verb ช่องที่ 3 พูดคำว่าถูกออกมา ถูกปลูกนะครับ ถูกปลูก ข้าวถูกปลูกในประเทศไทยนะครับ ข้าวถูกปลูกในประเทศไทย ย้ำนะครับ ถ้าจะใส่ verb สักตัวหลัง verb to be verb ตัวนั้นจะต้องเป็นไม่ verb ing ก็ verb ช่องที่ 3 กลับไปดูตัวเลือกสิครับ กลับไปดูตัวเลือกสิครับ ตัวเลือกไหนไม่ได้เข้าข่าย ตัวเลือกไหนไม่ใช่ ing หรือช่อง 3 ตัดทิ้งไปเลย ตัวเลือก A expanding เป็น verb ing อยู่หลัง verb to be ได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน expand expand ไม่ใช่ทาง verb ing และไม่ใช่ทาง verb ช่องที่ 3 ตัดทิ้ง expands แบบเติม s ก็ไม่ใช่ verb ing แล้วก็ไม่ใช่ verb ช่อง 3 ตัดทิ้ง ส่วนข้อ D will expand will expand อันนี้ผิด 100% นะฮะ อันนี้ผิด 100%ตัดทิ้งไปเลย เหลืออยู่ข้อเดียวก็ต้องตอบข้อ A แหละครับผม expanding นะครับ expanding their business is expanding more rapidly than expected ภาษาไทยแปลว่าอะไรครับ ธุรกิจของพวกเขากำลังขยาย อย่างที่สอนไปเมื่อกี้ ถ้า verb to be บวกกับ verb ing ให้พูดคำว่ากำลังออกมา เพราะฉะนั้น it's expanding กำลังขยายนะครับ ธุรกิจของพวกเขากำลังขยายนะครับ เร็วกว่าที่คาดคิด ธุรกิจของพวกเขากำลังขยายตัวเร็วกว่าที่คาดคิด คำว่ากว่าที่คาดคิด more than expected more than expected เป็นอะไรที่ฝรั่งพูดบ่อยมาก ๆ เลยนะครับ ลองเก็บไปพูดดู Alright, let's go to number three. Number three โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์นะครับ The houses dot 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 by the tornadoes last week. The houses dot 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 by the tornadoes last week. บ้านอะไรก็ไม่รู้ โดยนะครับคำว่า by แปลว่าโดยคำนี้แหละจะช่วยเราได้นะครับ วงกลมคำว่า by หนาๆเลย บ้านพวกนั้นนะครับ อะไรก็ไม่รู้โดยทอร์เนโดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตัวเลือกมีสี่ตัวเลือกนะครับ ดูตัวเลือกกันดีกว่า ตัวเลือก A were damaging ตัวเลือก B were damaged ตัวเลือก C are damaging และตัวเลือก D are damaged โอเค ทดสอบความรู้ด้านไวยากรณ์ คนที่จะทำข้อนี้ได้ต้องรู้หลายอย่างเหมือนกัน ต้องรู้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ต้องรู้ความแตกต่างระหว่างอดีตกับอนาคต แล้วก็ปัจจุบันก็คือต้องรู้เรื่อง tense นั่นแหละ ก่อนอื่นเลย last week นี่มันเป็นอดีต หรือเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคตนะครับ last week ที่อยู่ในโจทย์ สัปดาห์ที่แล้วเป็นอดีตนะสัปดาห์ที่แล้วเป็นอดีตคำที่บ่งบอกถึงความเป็นอดีตจริงๆ มีตั้งหลายคำ เช่น yesterday เช่น 3 days ago หรือ in บวกกับคริสตศักราชที่ผ่านไปแล้ว in 2020 in 2020 และยังไงต่อ ถ้าเป็น present หรือปัจจุบันเราใช้ verb ช่องที่ 1 ถ้าเป็นอดีตหรือ past เราจะใช้ verb ช่องที่ 2 อย่างข้อนี้เป็นอดีตแน่นอนไม่สามารถใช้ verb ช่องที่ 1 ได้ ต้องใช้ verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นคุณฟังจะต้องตัดข้อ C และข้อ D ทิ้ง เพราะข้อ C และข้อ D ขึ้นต้นด้วย verb ช่องที่ 1 ขึ้นต้นด้วย are ผิดแน่นอนตัด C กับ D ทิ้ง เหลือ A กับ B นะครับ เหลือ A กับ B จะตอบว่า were damaging หรือ were damaged คุณฟังก็จะต้องรู้ว่า verb to be บวก verb เติม ing กับ verb to be บวก verb ช่องที่ 3 ต่างกันอย่างไร อย่างที่สอนไปแล้วนะครับ verb to be บวก verb เติม ing พูดคำว่ากำลังออกมา ส่วน verb to be บวก verb ช่องที่ 3 พูดคำว่าถูกจุดจุดจุดออกมา ตัวอย่าง were doing กำลังทำ were done ถูกทำ were eating กำลังกิน were eaten ถูกกิน Were fixing กำลังซ่อม Were fixed ถูกซ่อม Were cleaning กำลังทำความสะอาด Were cleaned ถูกทำความสะอาด Were damaging กำลังทำลาย Were damaged ถูกทำลาย เราอยากจะพูดว่าบ้านกำลังทำลายหรือบ้านถูกทำลายครับ แน่นอนเราก็น่าจะต้องพูดว่าบ้านถูกทำลายโดยพายุทอร์เนโดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำตอบจึงต้องเป็นข้อ B จึงต้องเป็น were damaged were damaged พูดเต็มๆทั้งประโยคครับ The houses were damaged by the tornadoes last week. The houses were damaged by the tornadoes last week. บ้านพวกนั้นถูกทำลายโดยพายุทอร์เนโดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง Alright, let's go to number 4 ข้อที่ 4 นะครับ โจทย์ว่าอย่างไร โจทย์นะครับ People with a lot of dot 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 are always disappointed. People with a lot of dot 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 are always disappointed. ค่อยๆ แปลโจทย์ครับ คนที่มีไอ้คำว่า with ให้แปลว่าที่มีแล้วกัน คนที่มีอะไรก็ไม่รู้มากมาย a lot of คือมากมายนะครับ มักจะเป็นคนที่รู้สึกผิดหวัง คนที่มีอะไรก็ไม่รู้ มากมาย มักจะเป็นคนที่รู้สึกผิดหวัง ดูตัวเลือกครับ ตัวเลือก A expected ตัวเลือก B expectations ตัวเลือก C expects ตัวเลือก D expect คนที่ทำข้อนี้ได้นะครับ จะต้องรู้ว่า a lot of เป็น quantifier เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังวงกลม a lot of หนาๆเลย a lot of ที่อยู่ในโจทย์เนี่ยจะช่วยให้เราตอบข้อนี้ได้ a lot of เป็น quantifier quantifier คือคำที่ใช้บอกปริมาณ เช่นมากหรือน้อยนะครับ ตัวอย่างนะครับ a lot of many several แปลว่ามาก บวกด้วยคำนาม a little, a few, a small amount of แปลว่าน้อยบวกคำนาม เรามีตัวอย่างให้นะครับ ตัวอย่างคือ I have a lot of food. I have a lot of food. สังเกต a lot of เป็น quantifier food เป็นคำนาม ฉันมีอาหารมากมาย อีกตัวอย่างนะครับ I have a few Chinese friends. I have a few Chinese friends. A few เป็น quantifier แปลว่า 2-3 friends เป็นคำนาม ถูกแล้วนะครับ quantifier ตามด้วยคำนามถูกแล้ว ฉันมีเพื่อนชาวจีน 2-3 คนฉันมีเพื่อนชาวจีน 2-3 คน กลับไปดูข้อ 4 แน่นอนครับ เราอยากได้คำนามครับ ข้อไหนเป็นคำนามให้ตอบข้อนั้น expected ลงท้ายด้วย ed มักจะเป็น verb ตัดทิ้งครับ expectations ลงท้ายด้วย tion เป็นคำนามแน่นอนนะครับ เป็นคำนามแน่นอน ก็เก็บไว้ก่อนน่าจะตอบข้อนี้แหละ ข้อ C ครับ expect เติม s เป็น verb ช่องที่ 1 แบบเติม s ส่วนข้อ D expect ก็เป็น verb ช่องที่ 1 แบบไม่เติม s หรือจะเป็น infinitive ก็ได้ คำตอบจึงต้องเป็นข้อ B นะครับ expectations พูดเต็มๆทั้งประโยคครับ People with a lot of expectations are always disappointed. Alright, people with a lot of expectations are always disappointed. คนที่มีความคาดหวังมากมาย มักจะเป็นคนที่รู้สึกผิดหวังอะนะครับ คนที่มีความคาดหวังมากมาย มักจะเป็นคนที่ผิดหวัง ข้อนี้ก็แอบแฝงปรัชญาเล็กๆด้วย คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหม คนที่มีความคาดหวังสูงกับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็จะผิดหวังง่ายนะครับ นี่เรามาดู nouns นะครับ มาดูคำนามที่ลงท้ายด้วย tion คำอื่นกันดีกว่านะครับ Nouns that end with tion หรือว่าลงท้ายด้วย tion นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำไว้นะครับว่าลงท้ายด้วย tion มักจะเป็นคำนามนะครับ แล้วก็เวลาพูดภาษาไทยพูดคำว่าการออกมา เช่น satisfaction satisfaction ลงท้ายด้วย tion เป็นคำนาม พูดคำว่าการครับ หรือความก็ได้ครับ ความพึงพอใจ ความพึงพอใจ cancellation cancellation มันก็มาจาก cancel ที่แปลว่ายกเลิก cancellation ลงท้ายด้วย tion เป็นคำนาม พูดคำว่าการออกมา การยกเลิก การยกเลิก exploration exploration พูดคำว่าการออกมาครับ การสำรวจ การสำรวจ production production พูดคำว่าการออกมาครับ การผลิตนะครับ การผลิต injection injection พูดคำว่าการออกมาครับ การฉีดยา นะครับ การฉีดยา มันมาจากคำว่า inject ที่แปลว่าฉีดยา ส่วน injection การฉีดยา relaxation relaxation การผ่อนคลาย มาจากคำว่า relax ถูกไหมครับ แต่ถ้าลงท้ายด้วย tion พูดคำว่าการด้วยนะครับ การผ่อนคลาย Alright, let's go to number 5 มาดูข้อที่ 5 กันนะครับ โจทย์ว่าอย่างไรสำหรับข้อที่ 5 โจทย์นะครับ Personal information about employees should be kept dot dot dot. Personal information about employees should be kept dot dot dot. ค่อยๆ แปลโจทย์ โจทย์บอกว่าข้อมูลส่วนตัว เกี่ยวกับพนักงานควรนะครับ should เป็นการแนะนำนะครับ แปลว่าควร ควรถูกเก็บให้เป็นข้อมูลแบบใดนะครับ ควรถูกเก็บให้เป็นข้อมูลแบบใด ตัวเลือก A ครับ considerate ตัวเลือก B confident ตัวเลือก C confidential แล้วตัวเลือก D consequential ข้อนี้ไม่ได้ทดสอบไวยากรณ์ครับคุณผู้ฟัง ข้อนี้ทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ ถ้าทดสอบความรู้ด้านคำศัพท์ แค่จะต้องแปลให้ออก แปลออกก็จบ แปลออกก็จบ แปลออกก็ตอบได้ แปลไม่ออกก็ตอบไม่ได้นะครับ เรามาไล่ทีละตัวเลือกกันดีกว่า เริ่มจากคำว่า considerate ก่อนเลย considerate นะครับ เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาครับ แปลว่าที่คำนึงถึงความรู้สึกผู้อื่น ที่คำนึงถึงความรู้สึกผู้อื่น คล้ายๆกับเกรงใจ คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่เหมือนกับเกรงใจของคนไทยขนาดนั้น คล้ายๆนะครับ ที่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นยกตัวอย่างครับ He is always considerate towards his employees. He is always considerate towards his employees. เขาคนนั้นมักจะอะไรครับ มักจะเป็นคนที่เป็นห่วงความรู้สึก เป็นห่วงความรู้สึกของพนักงานของเขา จริงๆ ใช้คำว่า thoughtful ก็ได้ He is always thoughtful towards his employees. คำว่า thoughtful ที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยเป็น synonym ของ considerate คำว่า confident เป็น adjective พูดคำว่าที่ออกมาครับ ที่มั่นใจ I'm not confident about my chances. I'm not confident about my chances. ฉันไม่มั่นใจเกี่ยวกับโอกาสของฉันเลย ฉันไม่มั่นใจเกี่ยวกับโอกาสของฉัน confident คือมั่นใจ ส่วนคำว่า confidential อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับมั่นใจเลยนะครับ ตัวสะกดคล้ายๆกับ confident ใส่ ial เข้าไป confidential ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมั่นใจเลยคำว่า confidential เป็น adjective แปลว่าที่เป็นความลับนะครับ ที่เป็นความลับ ตัวอย่างครับ These documents are highly confidential. These documents are highly confidential. เอกสารเหล่านี้นะครับ เป็นเอกสารที่ลับสุดยอด confidential คือลับ ส่วน highly ใส่เข้าไปเพื่อขยาย confidential จึงแปลว่าลับสุดยอด อีกคำหนึ่งครับ consequential คำนี้เป็นคำที่ทางการนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นฝรั่งใช้เท่าไหร่ เป็นคำที่ทางการนะ confidential consequential นะครับ consequential มีหลายความหมายในบริบทนี้จะแปลว่าสำคัญ The report discusses many consequential matters. ลองแปลนะครับ รายงานนี้พูดถึงเรื่องที่สำคัญมากมาย หรือประเด็นก็ได้นะไอ้คำว่า matters ก็จะแปลว่าเรื่องหรือประเด็นก็ได้นะครับ report นี้รายงานนี้พูดถึงประเด็นหรือเรื่องที่สำคัญมากมาย จริงๆ ใช้คำว่า important ก็ได้ The report discusses many important matters ก็ได้เหมือนกัน กลับไปตอบกันดีกว่านะครับ ถ้าเราแปลออกเราก็ตอบได้คำตอบก็น่าจะเป็นข้อ C ถูกต้องไหมครับ Personal information about employees should be kept confidential. Personal information about employees should be kept confidential ตอบข้อ C นะครับ ข้ออื่นไม่เข้า ลองแปลครับ ข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับพนักงานควรถูกเก็บให้เป็นความลับนั่นเอง ตอบ confidential จริงๆแล้วนะครับสำหรับคำศัพท์เนี่ยเราสามารถเดาศัพท์จากรากศัพท์ได้ด้วยนะครับ เดาความหมายของศัพท์จากรากศัพท์ได้ด้วย อย่างตัวเลือกที่อยู่ในข้อ 5 เนี่ย เราจะเห็นตัวเลือกที่มีรากศัพท์ fid รากศัพท์ fid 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 นะครับ ต่อไปนี้เวลาเจอคำว่า fid หรือ fid ให้แปลว่าเชื่อนะครับ ให้แปลว่าเชื่อ ดูตัวอย่างคำที่มาจากรากศัพท์นี้นะครับ เช่น confide confide ตัวสะกด confide เห็นอะไรในคำว่า confide ครับ เห็น fid ใช่ไหมครับ เห็น fid เจอ fid ให้แปลว่าเชื่อ คำว่า confide แปลว่าบอกความลับ แปลว่าบอกความลับ เวลาเราบอกความลับกับใครสักคน แสดงว่าเราเชื่อนะ ว่าคนคนนั้นจะไม่เอาไปบอกคนอื่น ทันไหมครับ บอกความลับกับใครสักคนเพราะว่าเราเชื่อว่าคนคนนั้นจะไม่เอาความลับของเราไปบอกกับใคร ตัวอย่าง She confided all her secrets to her best friend. She confided all her secrets to her best friend. ผู้หญิงคนนั้นบอกความลับทั้งหมดของเขาให้กับเพื่อนสนิทของเขานะครับ เพราะฉะนั้น confide บอกความลับนะครับ เพราะเราเชื่อว่าคนที่เราบอกเขาจะไม่บอกไปบอกใครคำต่อไป infidelity infidelity เห็นอะไรใน infidelity ครับ เห็น fid อีกแล้ว เจอ fid แปลว่าเชื่อนะครับ เจอ fid แปลว่าเชื่อ infidelity แปลว่าการนอกใจของสามีหรือภรรยา และเกี่ยวอะไรกับคำว่าเชื่อ เวลาภรรยาหรือสามีนอกใจนะครับ เราก็จะไม่เชื่อนะ เราก็จะไม่เชื่อสามีหรือภรรยาเราอีกต่อไป เราจะเกิดความระแวง นี่คือที่มาของคำว่า infidelity ตัวอย่างครับ She could not forgive his infidelities. She could not forgive his infidelities. ผู้หญิงคนนั้นก็คือภรรยานั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นไม่สามารถยกโทษให้กับการนอกใจของเขาได้ ผู้หญิงคนนั้นนะครับไม่สามารถยกโทษให้กับการนอกใจของเขาได้คำที่ให้ความหมายตรงกันข้ามก็คือ fidelity fidelity ก็ตัด in ออกไปกลายเป็น fidelity ก็คือความซื่อสัตย์ของสามีภรรยาคำต่อไป confident ทุกคนคุ้นกับคำนี้อยู่แล้ว confident เห็นอะไรในคำว่า confident เห็น fid เห็น fid เจอ fid ให้แปลว่าเชื่อ confident จึงแปลว่าเชื่อมั่น จึงแปลว่าเชื่อมั่น I'm confident in our ability to maintain leadership. I'm confident in our ability to maintain leadership. ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเราที่จะรักษาความเป็นผู้นำ Confidential confidential เจออะไรใน confidential เจอ fid แปลว่าเชื่อ confidential จึงแปลว่าเป็นสิ่งที่เป็นความลับ เป็นความลับนะครับ เป็นความลับก็คือเชื่อได้ว่าไม่มีใครรู้นั่นเองนะครับ confidential แปลว่าเป็นความลับเชื่อได้ว่าไม่มีใครรู้ This is confidential information. This is confidential information. นี่คือข้อมูลลับนะครับ นี่คือข้อมูลลับเชื่อได้ว่าคนอื่นไม่รู้นะครับ เชื่อได้ว่าคนอื่นไม่รู้ confidential คำต่อไป diffident diffident คุณผู้ฟังเห็นอะไรใน diffident เห็น fid อีกแล้ว เห็น fid อีกแล้ว ตอนนี้เจอ fid หรือ fid ให้แปลว่าเชื่อ diffident แปลว่าขี้อายนะครับ ขี้อายพูดง่ายก็คือไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง He is a diffident man. He is a diffident man. เขาเป็นผู้ชายที่อายไม่เชื่อมั่นในตัวเอง จริงๆคำว่า diffident มีค่าเท่ากับ shy มีค่าเท่ากับ shy พูดไป He is a shy man. He is a shy man ความหมายเดียวกันเลยครับ เขาเป็นผู้ชายที่ขี้อายไม่เชื่อมั่นในตัวเอง อีกคำหนึ่ง ออกเสียงว่า bona fide bona fide คำนี้ก็มาจาก fid นะครับคำนี้ก็มาจาก fid ที่แปลว่าเชื่อคำว่า bona fide แปลว่าจริงนะครับ แปลว่าจริง แปลว่าแท้ ก็คือเชื่อได้แหละ ว่าเป็นของจริง เชื่อได้แหละว่าเป็นเรื่องจริง ตัวอย่าง Give me a bona fide reason. Give me a bona fide reason. ฉันขออะไรครับ ฉันขอเหตุผลจริง ๆ ได้ไหมเนี่ยนะครับ จงให้เหตุผลที่จริงกับฉัน จริง ๆคำว่า bona fide ก็มีค่ากับ real นั่นเอง สามารถพูดได้ว่า give me a real reason. Give me a real reason. Give me a bona fide reason ความหมายเดียวกันนะครับ เชื่อได้ว่าเป็นเรื่องจริง คุณผู้ฟังจะสังเกตได้เลยว่า ถ้าเรารู้รากศัพท์นิดนึงเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ศัพท์อีกเยอะแยะเลยนะครับ ย้ำนะครับ ต่อไปนี้เจอ FID เจอ fid ให้แปลว่าเชื่อ จริงๆ คุณผู้ฟังสามารถไปศึกษาด้วยตัวเองได้นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยครับว่า Latin roots หรือว่า Greek roots ก็ได้ คุณผู้ฟังก็จะเห็นรากศัพท์เยอะแยะเลยนะครับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษมาจากรากศัพท์กรีกมาจากรากศัพท์ลาติน สามารถไปศึกษาต่อเองได้มีประโยชน์มากๆ เป็นวิธีหนึ่งในการเรียนคำศัพท์ที่ดีมากๆเลยครับคุณผู้ฟัง โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็ติวกันไปทั้งหมด 5 ข้อก็ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำข้อสอบ TOEIC อย่าลืมนะครับข้อสอบ TOEIC ไม่ใช่ข้อสอบที่ยากขนาดนั้น ต้องมีเทคนิคนิดนึงก็จะพอทำได้ อย่าลืมนะครับ สามารถฟังรายการย้อนหลังแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารได้ที่ moeradiothai.net แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับ ในรายการสอนภาษาอังกฤษ TOEIC Expert สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ